สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ เป็นวันพุธนะครับ ฟุตบอลรายการสำคัญที่สุดก็คงจะไม่พ้น ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ วันนี้ก็ยังเป็นรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เป็นเกมที่สี่แล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะทำให้หลายๆทีมค่อนข้างจะเห็นภาพที่ชัดมากขึ้นนะว่าใครที่มีโอกาสจะได้ไปต่อแล้วก็ใครจะต้องตกรอบไปนะครับวันนี้สองคู่ที่คัดมานะครับ อ่ะ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนละกันนะ ก็จะเป็นเกมระหว่างทางไลป์ซิกนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม สถานการณ์ในกลุ่มนี้นะครับไลป์ซิกตอนนี้เป็นอันดับบ๊วยนะครับ สามเกมมีศูนย์แต้ม ก็มาจากการแพ้ทุกเกมนะครับ ส่วนเปแอสเชตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ เจ็ดคะแนนจากสามนัดส่วนอันดับสองเป็นซิตี้นะครับ มีหกคะแนนตามอยู่หนึ่งคะแนนด้วยกัน ก็ไลป์ซิกต้องบอกว่าตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชใหม่มา ก็ต้องบอกว่าผลงานไม่ได้ดีอย่างที่คาดหวังนะ ผลงาน drop ลงไปเยอะแยะมากมายนะครับ ผลงานช่วงหลังจะดีขึ้นจริงนะครับ ในเกมลีกชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่ง แล้วก็บอลถ้วยชนะมานะ ก็ถือว่าผลงานดีขึ้น น่าจะได้ความมั่นใจกลับมามากขึ้นนะครับแต่ในทางกลับกันทีมเยือนอย่างปารีสก็ผลงานแข็งแกร่งนะครับ ร้อนแรงมากๆ ชนะมารัวๆเหมือนกันนะครับ การเจอกันเกมก่อนนะครับ ก็เป็นปารีสที่เปิดบ้านชนะมา สามสอง นะครับ วันนี้เป็นไลป์ซิกที่กลับมาเล่นในบ้านต้องบอกว่าอาจจะได้เปรียบนะกับการเล่นในสภาพแวดล้อมของตัวเองนะครับ แต่ผมคิดว่าเรื่องของผลงานทรงบอลเรื่องของศักยภาพทีมต่างๆ มันค่อนข้างจะสวนทางกันอยู่เหมือนกันนะ คือห่างกันเยอะเหมือนกันนะครับเปแอสเชวันนี้ต้องบอกว่าอาอาจจะขาดเมสซี่ไปแต่ว่าตัวหลักๆหลายๆคนถือว่าลงได้นะ พวกดีมาเรีย เอ็มบัปเป้ เนย์มาร์ ก็คือหลายๆคนเนี่ยสามารถลงได้แล้วก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะกับคนที่ขาดไปนะครับ ส่วนไลป์ซิกก็ถือว่าขาดตัวหลักไปประมาณ สองถึงสาม คนเลยนะ ทั้งมาเซล ฮาเซนเบิร์ก ลูคัส คอสเตอร์มัน แล้วก็มีไบรอัน บรอบบี้นะครับที่บาดเจ็บไปตัวหลักๆก็ถือว่ายังลงได้อยู่นะ พวกเอมี่ฟอสเบิร์ก เดนี่โอโม เอ็นคุนคู แล้วก็อังเดรซินวานะ แต่ผมคิดว่าปารีสค่อนข้างเหนือกว่านะในเรื่องของขุมกำลังในภาพรวมเลยนะ ทั้งกองหลังกองกลางกองหน้า รวมถึงตัวตัดสินเกมแล้วก็เรื่องของความเด็ดขาด ผมว่าวันนี้ปารีสยังค่อนข้างดูดีกว่านะ วางผลได้มากกว่า แล้วก็ราคาเปิดมาก็ไม่แพงนะ ลุ้นได้อยู่ที่ปอป่านะ เพราะว่าวันนี้ปารีสน่าจะเก็บสามแต้มได้นะ พร้อมกับการการันตีว่าได้เข้ารอบแน่นอนนะ แต่สุดท้ายจะไปที่สองหรือหนึ่งก็ต้องลุ้นกันนะครับผม ให้เชียร์ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ ส่วนทางฝั่งของ อีกคู่หนึ่งไปดูที่อาลิสบอนนะครับจะพบกับเบซิกตัสนะครับ จริงอยู่ที่สองทีมนี้เรื่องของชื่อชั้นทีมคุณภาพนักเตะอะไรต่างๆไม่ได้หนีกันมากมายนักแต่ว่าปีนี้ต้องบอกว่า เบซิกตัสผลงานตกต่ำไปเยอะนะ โดยเฉพาะเรื่องเกมรับเสียประตูง่ายเกมรุกก็ค่อนข้างฝืดนะครับปีนี้แพ้เยอะนะ นับจากทุกรายการแพ้มากระจุยกระจายเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ในสถานการณ์ของกลุ่มนะครับ กลุ่ม C นะเป็นอันดับบ๊วยนะครับมีศูนย์แต้มจากสามเกม ส่วนลิสบอนครับก็อยู่อันดับสามนะครับมีสามคะแนน ต้องบอกว่าสองทีมนี้มีโอกาสเข้ารอบยากนะนอกจากว่าสองทีมด้านบนเนี่ยอาจจะกับดอร์ทมุนด์จะพลาดนะครับ ซึ่งวันนี้ต้องผมคิดว่า เป็นโอกาสของลิสบอนแล้วนะที่จะทำแต้มขึ้นไปเพราะว่าอาแจกต้องตัดแต้มกับดอร์ทมุนด์นะครับซึ่งต้องบอกว่า ถ้าเทียบกันเกมนี้ปอนต่อปอนนะครับโอเคสูสีกันจริงแต่ผลงานสวนทางกันมากๆนะเบซิตัสผลงานแย่จริงผิดกับทางลิสบอนที่ผลงานร้อนแรงนะครับชนะมาหกเกมติดจากทุกรายการ และเล่นในบ้านด้วยก็เลยมองวันนี้เนี่ยโอกาสเก็บสามแต้มน่าจะมีสูงเลยนะครับ ราคาเปิดมาให้ลิสบอนต่ออาจจะแพ้อยู่ที่หนึ่งลูกแต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย น่าจะทำได้นะครับ ชนะแน่นอนแหละผมคิดว่าด้วยเรื่องของเกมรับที่ไม่ดีของทีมเยือนแต่จะชนะขาดไหมก็ต้องลุ้นกันนะครับ สรุปแล้ววันนี้สองคู่นะครับผมให้มองไปที่ทางฝั่งของ ปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ ลิสบอนนะครับผมอ่ะก็ ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ